สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่การดูไพ่แล้วก็อัปเดตดวงดาวประจำเป็นรายเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอจะทำร่วมให้ทั้งเดือนพฤษภาคม ก็จะพูดนิดหน่อยเพราะตอนนี้เราเลทกันมามากก็ขออภัยนะคะแม่หมอติดงานมีอะไรตามมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะเน้นพูดในของรายเดือนมิถุนายน ด้วยนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆชาวราศีสิงห์จะได้ใช้เป็นแนวทางนะคะ เราดูแบบวันที่เนี่ยเราแบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ สิงห์เนี่ยจะหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมจนถึง 21 สิงหาคมนะคะ ถ้าใครที่มีช่วงวันเกิดประมาณนี้ก็จะเรียกว่าเป็นคนราศีสิงห์แบบโหราศาสตร์ตะวันตก ถ้าคุณทราบว่าลัคนาของคุณอยู่ในราศีสิงห์ก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องดวงดาวให้นะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยากดูประกอบได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ สำหรับในช่วงที่ผ่านมานะธีมเด่นๆของเดือนพฤษภาคม แล้วมันจะลากยาวไปถึง แล้วแต่ช่วงนะคะ มันประมาณอีก 2-4 เดือนเลย มันมีดวงดาวที่ถอยหลังเป็นดวงดาวเขาเรียกว่าดาวใหญ่อะนะ outer planet ค่ะ ซึ่งมันจะส่งผลกับอิทธิพลในเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเรานะคะ ไล่มาตั้งแต่ดาวเสาร์ในราศีกุมนะคะ ถอยหลังตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาแล้วนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในเรือนคู่ครองของคนราศีสิงห์นะคะ มันส่งอิทธิพลให้ในเรื่องเรือนคู่ครองนะคะ ไล่แล้วก็อันที่สองไล่มาก็คือจะเป็นดาวศุกร์ เดินถอยหลังนะคะ ในเรือนเพื่อนฝูง เรือน network เรือนการติดต่อพูดคุยกับบุคคลภายนอก การทำงาน ในกลุ่มให้กับชุมชนแบบนี้นะคะ แล้วดาวพฤหัสก็เดินถอยหลังในเรือนการงานของคุณเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นไล่มาตั้งแต่พฤษภาคมเนี่ยนะคะ คุณจะเห็นว่า ดาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบีบคั้นคุณในเรื่องของ คู่ครองนะคะ ความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1ใครที่เป็นคนโสดเนี่ยมันเรือนคู่ครองมันก็หมายความว่าเรือนเพศตรงข้ามหรือว่าเรือนที่เรามีความสัมพันธ์แบบ1ต่อ1กับ คนรักคนที่เราชอบอะไรแบบนี้นะคะ มันยังหมายถึง พฤหัสอยู่ใน เรือนที่6ของคุณ บางทีคนราศีสิงห์ก็จะกระทบนะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้หมายถึงตั้งแต่พฤษภายาวไปนะคะ ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ มันจะกระทบในเรื่องของการงาน ถ้าคุณเป็นสายฟรีแลนซ์นะคะ สายแบบว่างานเป็นจ็อบๆไปก็ค่อนข้างกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ พอเข้าเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะ เดือนมิถุนาเป็น ตอนเนี้ยจริงวันที่แม่หมออัดคลิปเนี่ยดาวอาทิตย์เข้าไปเปลี่ยนราศีแล้วไปอยู่ในราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ดาวพุธก็ยังอยู่ในราศีมิถุนในช่วง2สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะแต่ทีนี้นะคะแล้วช่วง2สัปดาห์หลังเนี่ยพุธที่เป็น เรื่องเกี่ยวกับความคิดการสื่อสารการพูดคุยการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆก็จะเข้าไปสู่ในเรือนที่12คือราศีกรกฎของคุณมันหมายความว่ายังไงจริงๆทั้งเดือนเนี่ยพฤษภาจนถึงมิถุนาทั้งเดือนเนี้ยของคนราศีสิงห์กูอาจจะเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันยังคืบหน้าช้าคืบหน้าไม่ได้หรืองานเก่าเรื่องเก่าๆคนรักเก่าอะไรแบบนี้ก็วนกลับมาเหมือนกันนะเนี่ย นะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้พบคนเก่าๆในอดีตที่เราเคยพูดคุยไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำธุรกิจการงานหรือว่าความสัมพันธ์ก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนพฤษภามิถุนามันเน้นเรื่องการทบทวนมันมีสิ่งเก่าๆสิ่งที่มันยังค้างคาเข้ามาให้เราแก้ไขเพื่อที่จะปลดปล่อยไปวันที่5มิถุนายนนะคะจะเกิด Lunar Eclipse ในเรือนที่5ของคุณ Lunar Eclipse มันคือ Full Moon นะคะแต่มันจะใหญ่อิทธิพลมันจะอยู่ไป6เดือนนะคะมันจะเกิด Lunar Eclipse ในเรือนที่5นะคะสิ่งใดคือคนราศีสิงห์อาจจะรู้สึกว่าช่วงเดือน2เดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยสนุกชีวิตรู้สึกมีความเคร่งเครียดนะคะมันเหมือนกับว่าทำให้คุณเริ่มกลับมาทบทวนอะว่าสิ่งไหนในชีวิตที่เราจะเก็บมันไว้หรือเราจะปล่อยมันไปเพื่อทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเนี่ยต้องการจริงๆนะคะเดือนที่5มันยังส่งอิทธิพลถึง ในเรื่องความรักก็ได้นะในเรื่องความรักความโรแมนติกโรแมนต์ต่างๆในชีวิตคุณหรือสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณมี passion ถึงนะคะมันให้คุณกลับมาทบทวนละว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ใช้ชีวิตตามแบบที่ใจตัวเองเนี่ย ต้องการแล้วหรือยังหรือคุณมีความสุขจริงๆกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่นะคะแล้วก็วันที่ 22 มิถุนายนเนี่ยก็จะเกิด Solar Eclipse นะคะ New Moon ในเรือนที่ 12 ของคุณเช่นเดียวกันเรือนที่ 12 มันเป็นเรือนเขาเรียกว่าเรือนวินาศเรือนความลับเรือนในจิตใต้สำนึกเรือนกรรมเก่าแบบนี้นะคะแม่หมอคิดว่าเดือนมิถุนาทั้งเดือนน่ะคนราศีสิงห์อาจจะตกผลึกทางความคิดอะไรหลายๆอย่างจริงๆช่วงเดือนนี้นะคะให้เน้นในเรื่องของการดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ self care ดูแลตัวเองอย่าไปแบบพยายามทำอะไรที่มากเกินไปหรือเกินกำลังเน้นความสงบสุขของจิตใจ ทานอาหารดีๆออกกำลังกายเบาๆนั่งสมาธิทำใจสบายๆอย่างเงี้ยจะดีกับคนราศีสิงห์มากนะคะอ่ะแล้วเรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะอันนี้จะดูให้2เดือนเลยแต่น้ำหนักก็จะให้ไปในทาง จริงๆเรื่องดวงดาวมันอิทธิพลของดาวตั้งแต่เดือนพฤษภามันจะอยู่ไปยาวนะมันเป็นดาวใหญ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะ เราก็ดูไพ่กันนะคะว่า2เดือนนี้นะคะพฤษภามิถุนายนนะคะเรื่องราวในชีวิตของคนราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นอย่างไรใบแรกนะคะ Elder of Wands Child of Swords ใบที่3 The Devil เนี่ยมันมีความตึงเครียดมันมีงานก็เยอะนะเนี่ย <laughs> งานเยอะไปไหนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเห็นไหมมีแต่ไพ่ดาบไพ่เครียดทั้งนั้นเลยอ่ะ ไพ่8ดาบ เดี๋ยวแม่หมอจะไล่ค่อยๆพูดให้คุณฟังนะคะไพ่ Child of Wands นะคะ มันไพ่ของคนราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์เนี่ยก็สอดคล้องนะสอดคล้องกับ ดวงดาวของคุณที่มันเดินอยู่ตอนเนี้ย1 2 3 4 5 6 7โอเค Three of Pentacles นะคะอยู่ในตำแหน่งคู่เหรอ6ดาบ Magician แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Death หัวกลับ เนี่ยเครียดจัดเลยเนาะคนราศีสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้างเป็นห่วงนะทำใจสบายๆก่อนนะคะก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะเผื่อมีอะไรที่เราปรับเราแก้ไขอะไรได้ก็ลองใช้คำแนะนำจากไพ่เป็นแนวทางนะคะ ไพ่บอกว่าเดือนเนี้ย2เดือนเนี้ยพฤษภาหรือมิถุนาเนี่ยนะคะมันเป็นเดือนที่เขาบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ยจะมีงานมากนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องของชีวิตเขาบอกว่ามันเป็นเดือนที่ยังต้องใช้ความพยายามอยู่เยอะไพ่ Elder of Wands เป็นไพ่การงานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้า apply ไปกับทุกๆในทุกด้านของชีวิตมันแปลว่าทุกอย่างในทุกเรื่องของชีวิตคุณน่ะคุณต้องทุ่มเท และใช้ความพยายามอย่างหนักเสมือนว่ามันเป็นงานน่ะนะคะแต่ผลของมันที่ได้กลับคืนมาเนี่ยถามว่าทุ่มเทพยายามไปแล้วผลออกมาเป็นอย่างไรโดยรวมแล้วไพ่บอกว่าผลก็ยังไม่ได้ 100% อย่างที่เราต้องการมันเหมือนเป็นการลองคุณลองทำให้เต็มที่แล้วลองดูซิว่าวิธีนี้ work ไหมหรือสิ่งที่มันกลับคืนมาให้กับคุณน่ะคุณรับมันไหวหรือมัน work ไหมนะคะสิ่งที่เข้ามาปะทะตัวคุณเนี่ยนะคะได้ใช้ Child of Swords นะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนการลองคุณยังตัวคุณเองก็ยังไม่แน่ใจกับ คำตอบที่คุณได้หรือ solution หรือทางออกที่คุณเห็นแต่คุณไม่รู้ว่ามันจะดีไหมคุณก็เลยลองทำหลายๆอย่างไปก่อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ1 2ตอนนี้นะคะมีความเครียดในเรื่องงานมากนะคะถ้าเป็นเรื่องงาน พูดทีละเรื่องนะคะถ้าเป็นลักษณะเรื่องของงานเนี่ยนะคะบอกว่ามันมีภาระหน้าที่เยอะนะคะถ้าคุณแบบว่ายังไม่ได้งานสมมุติว่ารองานอยู่ 6 7 8 สมมุติว่าถ้าเรารองานอยู่นะคะ ถามว่าเดือนนี้นะคะ ภายในเดือนมิถุนาเนี่ยจะได้ไหมนะคะ ไพ่บอกว่าอาจจะยังต้องรอนะ ไพ่มันกลับหัว Child of Swords ขอโทษค่ะ Child of Wands แบบนี้นะคะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ว่ายังไม่ได้อย่างที่ คือยังไม่ได้มีข่าวดีแล้วกัน ยังไม่ได้มีข่าวดีในเรื่องของการงานแบบนี้นะคะถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมยังทำงานอยู่ที่เดิมเนี่ยไพ่ก็บอกว่ารู้สึกว่ากดดันมากรู้สึกว่าเหนื่อยมากอยากจะออกอยากจะไปแล้วนะคะไพ่แบบเนี้ยเดทหัวกลับได้ไพ่เดทหัวกลับในใบสุดท้ายเนี่ยแม่หมอคิดว่า มันเหมือนกับรอเวลามากกว่านะคะจริงๆเหมือนคุณถอดใจจากที่นี่ไปแล้วแต่รอเวลาให้มันได้งานใหม่ได้ทบทวนนะอย่างที่บอกนะกลับไปย้อนไปฟังต้นคลิปที่พูดถึงเรื่องดวงดาวอะค่ะมันเป็นเดือนช่วง2เดือนที่คนราศีสิงห์เนี่ยจะทบทวนนะทั้งเรื่องการงานหรือการใช้ชีวิตของเราคุณมีความสุขจริงๆหรือไม่ไพ่บอกว่าคุณไม่ได้มีความสุขพวกนี้มันจะทำให้คุณได้ทบทวนและเริ่มหาทางอยากจะขยับขยายไพ่ความคิดไพ่ความหวังของคุณเนี่ยได้มาจะเชียนอยากไปหาโอกาสใหม่หาสิ่งที่ดีกว่าถามว่าโอกาสใหม่และสิ่งที่ดีกว่านั้นมาหรือยังไพ่บอกว่ายังแต่คุณจะมันเหมือนกับว่าคุณตกผลึกทางความคิดอะในช่วงเนี้ยนะคะที่จะถึงเนี่ยว่าโอเคเรารู้ละอันทางนี้มันไม่ใช่เราก็จะค่อยๆหาหนทางถามว่าอย่างนี้ออกได้เลยไหมครับ นะคะออกสมมุติงานนะบอกว่ายังถ้าคุณยังไม่มีโอกาสที่ดีใหม่ๆเข้ามาแบบเนี้ยนะคะต้องบอกว่ายังนะคะ รอโอกาสนิดนึงนะคะคนราศีสิงห์คือดาวมันถอยหลังอะ ในเรือนการงานของคุณด้วยดาวพฤหัสถอยหลังในเรือนที่6อย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยหรือเปล่านะหมอเห็นเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ยนะคะบางทีเหมือนพึ่งไม่ได้แล้วก็เขา รับปากแล้วก็ไม่ทำนะคะทำให้คุณเนี่ยต้องตกที่นั่งลำบากในการ <laughs> จะต้องมาแก้ไขปัญหาแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรการเงินถ้าคุณเป็นประมาณพวกเจ้าของธุรกิจหรือ อุ้ยขอโทษค่ะชนกล้องถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรเนี่ยไพ่บอกว่า ยังมีอะไรต้องจัดการอีกเยอะอย่างมากนะคะการเงินฝืดนะฝืดแล้วก็บางทีอาจจะมีเรื่องของปัญหากู้หนี้ยืมสินยังรอโอกาสอยู่ถามว่ามีเรื่องของการเสี่ยงโชคไหมนะคะ ไพ่เสี่ยงโชคเขาบอกว่าอย่าเสี่ยง จะบอกว่าไงอ่ะอย่าเพิ่งเสี่ยงเลยดีกว่านะคะไพ่ของคุณยังดูไม่ดีนะมันยังผันผวนอยู่เยอะเลยทีเดียวแบบนี้นะคะเนาะการเงินเนี่ยโอ้โหแบบค่อนข้างที่จะเครียดเลยทีเดียวนะคะเหมือนภาระหน้าที่ก็เยอะถ้าเราไม่ใช่เจ้าของธุรกิจเนี่ยก็จะบอกว่า ภาระหน้าที่มันเยอะค่าใช้จ่ายมันออกไปเยอะช่วงนี้ก็ต้องเนี่ยมันมีเดวิลอะเนาะช่วงนี้มันก็เลยต้องแบบว่าบริหารจัดการให้ดีเหมือนกันนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถ้ามีใครมาชวนคุณไปลงทุน นะคะโดยเฉพาะโอเคแม่หมอดูดาวศุกร์ของคุณเนี่ยนะอยู่ในเรือนเพื่อนฝูงและถอยหลังอีกถ้ามีเพื่อนเก่าๆเนี่ยนะคะมาชวนคุณลงทุนมาชวนไปทำอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะใบเนี้ย Wheel of Fortune กับ Child of Wands หัวกลับเนี่ย ดูให้ดีนะ <laughs> ดูให้ดีอย่าก็แล้วก็หาข้อมูลให้ดีนะคะดูแล้วไพ่ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจคือบางทีแม่หมอคิดว่ามัน over promise เหมือนมันขายหนักขายตรงเกินไปนะคะมันฟังดูหรูดูดีเกินจริงแบบนี้นะคะกลัวว่าคุณเนี่ยจะได้ไม่คุ้มเสียและถ้าดาวศุกร์ถอยหลังอยู่เนี่ยนะคะแล้วอยู่ในเรือนเพื่อนฝูงด้วยนะคะก็ระวังพวกที่แบบจะเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณหรือทำให้คุณพลาดพลั้งในเรื่องของการลงทุนไปได้นะคะส่วนในเรื่องของความรัก นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องความรักแม่หมอพูดทีละเรื่องนะคะเราหยิบไพ่ Oracle ใบหนึ่งนะคะที่จะเป็นแนวทางให้คนราศีสิงห์นะคะ อุ๊ยตกลงมาละใช้ชีวิตในช่วงเดือนพฤษภามิถุนาไปได้ว่า have fun นะคะตะกี้บอกแล้วเนอะดวงดาวเนี่ยมันบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ย ลึกๆแล้วหมอรู้สึกว่าช่วงนี้เครียดไม่ค่อยมีความสุขดาวมันไปอยู่ในเรือนของความสุขHouse of Joy เนี่ยเรือนแห่งความสุขการใช้ชีวิตอย่างมีชีวิตชีวาดาวมันถอยหลังมันทำให้คุณทบทวนว่าพื้นเส้นทางที่คุณอยู่ตอนนี้มันแฮปปี้ดีแล้วจริงๆหรือยังไพ่ Oracle ก็ขึ้นนะว่าเฮ้ยคุณต้องมีความสุขอ่ะคุณเป็นราศีสิงห์อ่ะคุณเป็นธาตุไฟนะคะคุณต้องเฉิดฉาย เปล่งประกายแบบนี้ตอนนี้ถ้าเราไม่อยู่จุดนั้นนะคะไพ่ขึ้นเตือนมานะว่าลองดูซิว่าสิ่งที่คุณทำพยายามตั้งใจไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลอย่างไรแล้วมันทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตอย่างทุกข์ใจหรือเปล่านะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะ คนโสดแม่หมอเห็นว่าคุณเนี่ยนะเกี่ยวข้องคนโสดเนี่ยยังไม่ได้มีใครอะไรเข้ามาแบบนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ คิดในเรื่องของการงานการเงินเครียดเรื่องอะไรพวกนี้มากกว่านะคะแล้วคนโสดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยศุกร์สิงห์เนี่ยนะคะแม่หมอจะบอกว่าบางทีคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการใครคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอินดี้ทำให้เหมือนกับว่า ปิดตัวเองมันมีไพ่ปิดตัวเองนะคะไพ่8ดาบอย่างนี้นะอันนี้พูดถึงกรณีคนโสดนะมันคิดเรื่องงานเรื่องเงินอย่างนี้มากกว่าแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆตัวคุณเนี่ยมีโอกาส ได้สังสรรค์มีโอกาสได้เจอผู้คนเยอะอยู่แล้วนะคะแต่คุณมักจะมีความรู้สึกว่าคนเหล่านั้นเนี่ย ยังไม่ดีพอสำหรับคุณยังไม่ใช่ยังไม่อะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งไพ่บอกว่าจริงๆถามว่าผิดไหมจริงๆมันก็แล้วแต่เราเลือกเนอะว่าก็เราเห็นว่ายังไม่ถูกสเปคอะไรแบบนี้ แต่ลองเปิดใจกว้างๆนิดนึงลองใจเย็นๆนิดนึงนะคะ มันมีไพ่ของความที่ว่าบางทีเราเชื่อมั่นในความคิดหรือสิ่งที่ตาเราเห็นเชื่อมั่นในคติอคติของเรามากเกินไปนะ มันก็บอกว่ามี New Love อาจจะเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะ Lunar Eclipse เนี่ยนะในเรือนที่ 5 ของคุณนะคะ ในวันที่ 5 มิถุนายนนะคะเรือนที่ 5 แปลว่าเรือนความรักก็ได้ เรือนความรักใหม่ๆ สิ่งที่มันจะเข้ามาในเพิ่ม passion ให้กับคุณนะคะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเริ่มเปิดใจหรืออยากจะเปิดใจอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนโสดเนาะอย่าลืมนะ New Love คือรักครั้งใหม่แล้วก็ไพ่ก็คือ have fun แบบนี้นะคะโอเคนะคะทีนี้มาถึงกรณีของคนที่ไม่ชัดเจนบ้าง โอเค คนที่ไม่ชัดเจนนะ มันเหมือนกับว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เราหลงไหลคนคนนี้คนที่เราคุยอยู่อะค่ะ แต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เลื่อนลอยนะคะ เลื่อนลอยจับตัวยากเขามักจะ เขาเป็นคนที่ดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มักจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนเสมอดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันมีไพ่เดทหัวกลับเนี่ยบางที ถามว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ 4 กับ 7แม่หมอคิดว่ามันแค่คนที่ไม่ชัดเจนอะ ไพ่มันออกเป็นแบบว่าเป็นคนคุยแล้วบางทีเรารู้สึกว่าตัวเราก็มีศักดิ์ศรีถ้าเกิดว่าไม่แสดงออกว่า ชอบเราหรือว่าสนใจเราบ้างคุณก็จะมีอารมณ์แบบว่า ไม่ทักไปก่อนหรืออะไรแบบนี้หลายคนนะตัดความสัมพันธ์ไปแล้วหรือกำลังคิดนะหรือกำลังคิดว่าที่จะตัดความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Oracle ของคุณขึ้นว่า separation หมายความว่าการแยกกันการห่างกันเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้อย่างที่บอกค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ถ้าดูในเรื่องความรักแล้วเนี่ยของคุณน่ะบางทีเนี่ย อ๋อโอเค4 กับ 10บางทีเนี่ยอันเนี้ยนะ อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นคนเคยคุยสนิทสนิทกันแล้วช่วงเนี้ยหรืออาจจะเฟดกันมาพักนึงแล้วนะคะเฟดกันมาพักนึงเป็นเพียงแค่คนรู้จักแล้วก็ห่างๆกันไปแบบนี้นะคะ ซึ่งในช่วง2เดือนที่จะถึงเนี่ยพฤษภามิถุนาแม่หมอคิดว่าคนราศีสิงห์กำลังจะพยายามเคลียร์เรื่องนี้แล้วก็ยอมรับว่าเอ้ยมันอาจจะจบแล้วจริงๆแบบนี้จริงๆแล้วคุณน่ะเหมือนมีความรู้สึกอยู่ลึกๆว่าอยากให้มีการทักมาการพูดมาหรืออย่างน้อยปิดฉากอะไรบางอย่างนะคะแต่ไพ่แบบนี้นะเดทหัวกลับเนี่ยนะคะถามว่าจะมาไหมจะอะไรไหมนะคะในวันที่คุณอาจจะตัดสินใจว่าเลิกหรือหันหลังให้นะคะ คนคนนี้ที่คุณเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยแล้วมักจะชอบโผล่มาตอนที่เราตัดใจหรือถอดใจหรือถอยออกมาแล้ว มันมักจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่าคะคนราศีสิงห์อยู่ๆก็โผล่มากลับมาโดยที่แบบเหมือนหายไปนานมากแล้วเราก็ตัดใจไปแล้วแล้วอยู่ๆก็โผล่มาทำให้เราสับสนอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งแม่หมอคิดว่าถ้าเกิดว่ากลับมาอีกครั้งเนี่ยแม่หมอคิดว่ามันจะทำให้คุณเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาหยุดถึงเวลาแยกทางกันแล้วหรือยังนะคะ อันนี้สำหรับคนไม่ชัดเจนนะคะถ้าถามแม่หมอแล้วมันจบหรือยังล่ะคะสำหรับแม่หมอคิดว่าไพ่มันจบแล้วนะ แต่ว่าด้วยนิสัยของคนคนนี้นะคะ ที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย4กับ เดี๋ยวก่อนนะนับตำแหน่งก่อน <laughs> เขามีคนคุยอยู่แล้วอ่ะอันเนี้ยนะคะเหมือนมีคนคุยอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็ จริงๆเราก็รู้นะคนราศีสิงห์นะคะอ่ะลองดูนี่คนที่มี relationship มีคู่แล้วมีแฟนแล้วนะคะมันได้ไพ่ wedding นะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยนะคะไพ่ในตำแหน่งคู่เนี่ยนะคะมันอาจจะมีการพูดคุยกันถึงการยกระดับความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะคุยกันในเรื่องของการไปซื้ออสังหาร่วมกันได้นะคะหรือว่าซื้อ หรือลงทุนทำธุรกิจร่วมกันอะไรแบบนี้ได้นะคะทีนี้ไพ่มันบ่งบอกว่ามันบ่งบอกถึงการลงหลักปักฐานแต่ว่าไพ่ของคุณเป็นดาบแล้วก็เป็นเดทหัวกลับแม่หมอคิดว่าปัจจัยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความพร้อมในเรื่องของการเงินที่จะเอามาลงในทำธุรกิจแล้วก็อาจจะมีพูดถึงเรื่องการแต่งงานด้วยนะคะการแต่งงานเข้ามาอย่างนี้ด้วยนะสอดคล้องกับไพ่ Oracle ของคุณเนี่ยนะคะคนที่อยู่ในลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะคะแบบคบกันจริงๆจังๆแล้วนะคะในช่วงพฤษภามิถุนาเนี่ยก็จะมีเรื่องแบบนี้ที่คุยกันเหมือนอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้านะคะถึงขั้นลงหลักปักฐานซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้ออะไรด้วยกันการแต่งงานแบบนี้นะคะแต่เห็นว่าสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคนะคือเรื่องการเงินความพร้อมเรื่องการเงินก็อาจจะต้องทบทวนนะคะทบทวนว่าโอเคงั้นเราจะวางแผนยังไงมากกว่าวันที่22สิงหมิถุนาปลายเดือนมันจะเกิด solar eclipse ในเดือนที่12คุณอาจจะได้ solar eclipse มันคือ new moon การเริ่มต้นของพระจันทร์รอบใหม่ในเดือน12ตัวคุณอาจจะมีความคิดใหม่ๆขึ้นมานะคะแล้วก็ลองปรับเป้าหมายของเราไปอย่างช้าๆอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะคนลัคนาราศีสิงห์นะก็เป็นประมาณนี้ให้กับเพื่อนๆคนลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์สิงห์นะคะอย่าลืมนะคะ have fun พยายามมีความสุขพยายามทำ ดูแลตัวเองเอาตัวโฟกัสที่ตัวเองก่อนแล้วกันนะคะโชคดีค่ะ